วันนี้ที่เราจะมา Cook it Better ก็คือ
ราดหน้าครับ
ราดหน้า
อื ม
เครื่องปรุง
ค่ะอุ้ยใช่
อันนี้หนัก
คิดถึงคิดถึง
ใช
เลยฮะ
อ้นเลย่ คือ
อันนี้พี่อ้นน่าจะเข้า
เออ
เสิร์ฟเสิร์ฟ
ใจดี
เออ
เฉยๆนี่ก็
ลืมนึกเขาไม่มีเส้นใหญ่หรอชอบกินเส้นใหญ่อะราดหน้า
ตัวโปรตีนหลักก็คือส่วนมากจะเป็นหมูใช่ไหมฮะอันนี้เราเปลี่ยนเป็นปลากระพงซึ่งปลากระพงที่เราเปลี่ยนเนี่ยเป็นปลากระพงทะเลครับ
จ้ะ อืม
มันต่างจากปลากระพงที่เลี้ยงเนี่ยก็คือมันมาจากธรรมชาติ
จ้ะ
ได้กินอะไรธรรมชาติมีประโยชน์นะครับแล้วก็
ดีกว่า
อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงทุกทุกที่นะแต่บางที่ในการเลี้ยงปลากระพงเนี่ยอาจจะมีสารปนเปื้อนจากสิ่งที่เขาทิ้งตามทะเลก็ได้นะครับ
ครับ
เกมจน
น้ำครับน้ำน้ำส้มสายชูครับ ของฝรั่งอ่ะ
เนื้อมันแน่นเนื้อมัน
เขาแบบ
ใช่
แน่น
ก็
น่าจะเป็นนักกล้ามมาก่อน
ตายในฟิตเนส
ได้ตายฟิตเนสนะ แล้วก็น้ำราดแนะนำว่าให้ราดน้ำแล้วก็ทานเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลามันจะนิ่มนะฮะ
น้ำราด สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Cook it Better by RAMA Channel ค่ะรายการที่คุณผู้ชมเนี่ยจะได้ชมเมนูต่างๆเนี่ยนะคะก็คือเมนูปกติในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะแต่ว่ามาปรับมาลดส่วนผสมหรือว่าอาจจะหาส่วนผสมใหม่ๆเนี่ยนะคะมาทำมาปรุงให้ดีต่อสุขภาพคือปกติเรากินแบบชินๆอยู่แล้วเอออันนั้นก็อ้วนไปอันนี้ก็น้ำมันเยอะไปนี่ก็เค็มเกินเราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเราก็กินไปด้วยความอร่อยแต่ว่าถ้าดูรายการนี้เนี่ยอร่อยเหมือนกันแต่ส่วนผสมเนี่ยดีขึ้นแน่นอนจากเชฟที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแล้วก็คุณหมอโสก็จะมาคอยให้ความรู้ด้านสุขภาพนะคะคุณหมอโสอยู่กับเราทุก อี พี อยู่แล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นใครอ้าววันนี้น้องพิมดาส่งมาค่ะเชฟฟางค่ะณัฐพงษ์หน่อชูเวชนะคะแล้วก็คุณหมอโสศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินเกียรติบุรณกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณหมอโสอยู่ทุกอี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี น้องฟางโชว์ชแวบชงชแวบวันนี้เมนูที่เราจะมา Cook it Better เนี่ยนะคะ โอ้โหคือไม่อยากให้ Cook it Better เลยอะ
ทำไมครับ
เพราะ original อร่อยมาก
ไม่ได้มันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่เราคิด
อืมแต่ว่าของเราเนี่ยรายการของเราเนี่ยมีเสน่ห์ตรงที่ว่าเรา
ใช่ไหมคะ
Cook it Better เราก็ยังอร่อย
ครับ
วันนี้ที่เราจะมา Cook it Better ก็คือ
ราดหน้าครับ
ราดหน้า
อืม
เอามาดูเลยดีกว่า
เอามาดูเลยอันนี้แบบทั่วไป
เนี่ยซึ่งก็ดูดีมากนะคุณหมอหมูนุ่ม
นี่ของโปรดผมเลยนะจริงๆแล้ว
ที่หาซื้อได้
ใช่ไหม
ผมชอบกินมาก
ชอบกินราดหน้า
ใช่ครับ
ผัดซีอิ๊วด้วยไหม
ผัดซีอิ๊วด้วยแต่ว่าอันเนี้ยพอชิมไปรู้สึกได้เลยว่าหวานใช่ไหมฮะ
บางเจ้าหวานเนาะ
เออมันมันจะหวาน
ราดหน้าต้องติดหวานนิดนึงไม่งั้นไม่อร่อยใช่ไหมฮะ
ขอถามขอถามเพิ่มเติมถ้าเราเทียบกันระหว่างราดหน้ากับผัดซีอิ๊วอันไหนโหดกว่ากัน
ผัดซีอิ๊วโหดกว่า
อืมผมคิดว่าผัดซีอิ๊วเหมือนกันครับ
คุณหมอ
โหดกว่าแน่นอนเพราะว่ามันเยอะ
โหดกว่าแน่นอน
ครับผม
แน่นอน
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่ซีอิ๊วเข้าไปเยอะซีอิ๊วนี่ก็คือเข้มข้นมากครับกับหลายๆอย่างนะฮะที่อยู่ข้างในนั้น
อ่าถ้าพูดถึงผัดซีอิ๊ววันนี้ก็เออไม่โดนพูดถึงก่อนดีกว่าพูดถึงราดหน้าให้คุณหมอกับเชฟฟางพูดถึงเมนูนี้ค่ะ
เอ่อสำหรับผมฮะราดหน้าเนี่ยก็อย่างแรกเลยตัวหมูเนี่ยถ้าจะให้อร่อยเนี่ยก็ต้องติดมันนิดนึงใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวตัวไอตัวซอสเรียกว่าน้ำซอสแล้วกันนะครับมันต้องติดหวานหน่อยไม่งั้นมันจะทานแล้วไม่อร่อยใช่ไหมฮะ
ถูกนุ่มๆอืมถ้ามันออกเค็มไปเลยมันมันไม่ใช่เลย
อืม ใช่ครับแล้วตัวเส้นเนี่ยก็จะผ่านการผัดด้วยน้ำมันใส่ซีอิ๊วเข้าไปไอไอพวกพวกนี้แหละครับที่ทำให้มันแบบอาจจะมีแคลอรี่เกินหรือว่าอาจจะมีอะไรเกินไปสำหรับคนที่ต้องการพยายามลดอยู่
คือมันปรุงแต่งไปซะทุกส่วนเลย
ใช่ครับ
ทั้งหมูทั้งเส้นทั้งซอสทั้งอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมคะคุณหมอค่ะ
ค่ะ ก็ในส่วนของราดหน้าก็จะแบ่งเป็นสามส่วนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกคือเรื่องของเส้นก็แน่นอนคือแป้งที่เรากินเข้าไปนะคะ แล้วก็บางทีเรื่องของการเลือกเส้นอีกบางทีเส้นมีสารกันบูดอีกนะเวลาเราเลือกเส้นมาทำนะคะ
อืม
แล้วก็เวลาจะเส้นอย่างที่เชฟฟางบอกถ้าอร่อยจริงๆเจ้าดังๆก็ต้องไปผัดก่อนเนาะ
ครับ
ผัดใส่น้ำมันอะไรเนี่ยกระทะกระทะแบบให้มีกลิ่นก่อนก็น้ำมันตรงนั้นก็ส่วนหนึ่งละที่จะได้ความมันแล้วก็รวมถึงแป้งเข้าไปนะคะ
ให้มันหอม
แล้วก็บางเจ้าบางคนกินเส้นมีแบบโกยซีหมี่อะไรอีกก็คือเส้นก็ไปทอดอีกนะคะ
ๆค่ะ อ๋อ
ก็น้ำมันตรงจุดนั้นด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงไอ้ตัวตัวราดหน้านะคะ ราดหน้าก็จะมีแป้งเป็นส่วนผสมด้วยที่ทำให้มันเหนียวเหนียวหนึบหนึบนะคะ แล้วก็เรื่องของเนื้อหมูก็แน่นอนที่เชฟฟางบอกว่าถ้าอร่อยคือต้องติดมัน
ค่ะ ต้องติดมัน
มันก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของไขมันที่สูง โรคอ้วนที่ตามมาไม่ดีต่อเรื่องของโรคหัวใจนะคะ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือเครื่องปรุง
ค่ะอุ้ยใช่
คิดถึง
อันนี้
ใช
คิดถึงอ้นเลย
หนักเลย
่
คือ
อันนี้พี่อ้นน่าจะเข้าใจดี
เออ เออ
เสิร์ฟเฉยๆนี่ก็
ลืมนึก
แล้วก็สองหัวข้อแล้วเรื่องของเส้นเรื่องของเรื่องของตัวตัวน้ำส่วนที่สามคือเครื่องปรุงบางคนไม่พอก็น้ำตาลน้ำปลาพริกน้ำส้ม
<laughs> แต่บางร้านเขาอร่อย
แล้วไข่ดาวไข่ดาวนี่ต้องใส่พริกไหมพี่
ไข่ดาวมันก็ต้องเพิ่มเข้ามาแล้วก็ต้องมีพริกน้ำปลา
ใช่ไหมคะ
ที่แอบเห็น
ด้วย
นะคือทั้งหวานทั้งเค็มอ่ะ
วางอยู่ มีพริกด้วย
พริกหน่อย
ทั้งหวานทั้งเค็ม
ไม่แต่แต่ถ้าบางร้านเขาอร่อยอยู่แล้วเราจะเติมแค่พริกป่นนะ
อ่ะก็ใช่ก็ใช่ก็โอเค
อ่าใช่ครับเพราะว่าปรุงมาจัดอยู่แล้วจริงๆต้อง
ใช่ไหมคะ ปรุงมาจาก
อ่า
พูดอย่างนี้ครับ
แต่วันนี้ เชฟฟางจะทำยังไงอะคะให้มันเป็นแบบ Cook it Better ยากไหมอะ
จริงๆแล้วไม่ยากครับเพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนส่วนประกอบให้มันดีต่อสุขภาพได้
อืมเปลี่ยนยังไงแล้วมันจะอร่อยไหมอะ
ฮะ อย่างแรกเลย
พะวงอะ
อย่างแรกเลยวันนี้เราจะใช้ปลากระพงทะเลนะครับซึ่งรับรองได้ว่าอร่อยแน่นอนนะครับแล้วก็ใส่ผักเพิ่มขึ้นนิดนึงวิธีการทำแทนที่จะใส่น้ำตาลไปเราจะใส่ผักให้มันมีความหวานผักมากยิ่งขึ้น
อ๋อหวานผัก
อย่างนี้ครับมากกว่า
อ่าแล้วเราแป้งมันที่ทำซอสที่มันหนืดๆนะจ๊ะ
เอ่อแป้งเนี่ยต้องบอกว่าทำตามเดิมเพราะไม่งั้นมันไม่เป็นราดหน้าแน่นอนครับแต่เราไปลดส่วนอื่นดีกว่า
อ๋อโอเคงั้นต้องติดตามช่วงหน้านะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงกับเมนูราดหน้าปลากระพง by เชฟฟาง กลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการ Cook it Better by RAMA Channel นะคะซึ่งเมนูที่จะมา Cook it Better วันนี้ก็คือราดหน้าค่ะแล้วก็วันนี้เชฟฟางจะทำราดหน้าปลากระพง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งราดหน้าปกติที่เราแบบชื่นชอบกินกันมากเนี่ยเขาเขามีส่วนผสมอะไรบ้างอะคะ
ก็ราดหน้าปกตินะครับมีส่วนผสมตามนี้ครับ
แค่ได้ยินว่าเป็นราดหน้าก็รู้สึกแล้วว่าต้องมีข้อเสีย และยิ่งพอได้เห็นวัตถุดิบและส่วนผสม ก็ยิ่งรู้สึกว่ามีผลเสียจริงๆ แล้วแบบนี้เชฟจะเปลี่ยนให้เป็นเมนูที่ better ขึ้นได้ยังไงเนี่ย
แล้ววันนี้เชฟฟางใช้อะไรบ้าง
วันนี้ครับก็เริ่มที่เส้นกันก่อนดีกว่าครับเพราะว่าสำหรับผมนะน่าจะทำให้อันเนี้ยมัน
จ้ะ
healthy มากขึ้นที่สุดเพราะว่าเราใช้เส้นข้าวกล้องฮะ
ข้าวกล้อง
ปกติเส้นอาจจะมีแป้งอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ความเป็นข้าวกล้องเนี่ยมันก็มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ช่วยทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นด้วย
จ้ะ มากกว่าแป้งขาว
ใช่
แต่ว่าเขาไม่
อย่างน้อยก็มีไฟเบอร์เยอะขึ้น
อ่ามีไฟเบอร์เยอะขึ้นแต่เขาไม่มีเส้นใหญ่หรอชอบกินเส้นใหญ่อะราดหน้า
ครับ ตัวโปรตีนหลักก็คือส่วนมากจะเป็นหมูใช่ไหมฮะวันนี้เราเปลี่ยนเป็นปลากระพงซึ่งปลากระพงที่เราเปลี่ยนเนี่ยเป็นปลากระพงทะเลครับ
จ้ะ อืม
มันต่างจากปลากระพงที่เลี้ยงเนี่ยก็คือมันมาจากธรรมชาติ
จ้ะ
ได้กินอะไรธรรมชาติมีประโยชน์นะครับแล้วก็
ดีกว่า
อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงทุกทุกที่นะแต่บางที่เนี่ยการเลี้ยงปลากระพงเนี่ยอาจจะมีสารปนเปื้อนจากสิ่งที่เขาทิ้งตามทะเลก็ได้นะครับแล้วก็อาหารอาจจะไม่ใช่อาหารตามธรรมชาติเป็นอาหารเร่งโตหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ปลาเนี่ยจริงๆเป็นอาหารที่ดี
ค่ะ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าถ้าเรากินแบบปลาดีๆก็ต้องคิดว่ากินปลานอกหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วปลาไทยเนี่ยจริงๆก็มีเป็นปลาที่ดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคือการที่เรากินปลาปลาไทยคือมีปลากระพงปลาสวายปลาจาระเม็ดเนี่ยก็สามารถเป็นปลาที่ดีได้ในปลาเนี่ยมีข้อดียังไงก็คือจะมีโอเมก้าสามที่เรารู้จักกัน
อืม
ครับ
โอเมก้าสามก็จะเป็นกรดไขมันชนิดหนึ่งนะคะก็คือแค่กินปลาหนึ่งขีดเนี่ยก็จะได้กรดไขมันโอเมก้าสามเนี่ยคือจะได้ถึงสองร้อยมิลลิกรัมซึ่งพอต่อวันขนาดแค่ร้อยกรัมนะก็ก็พอละนะคะเพราะ
อ้าวได้เยอะเลยนะอ่าได้แค่ร้อยกรัม
ดีมากจริงๆ
นั้นก็ ปลาเนี่ยก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็
ค่ะ
กรดไขมันที่อยู่ในปลาก็มีประโยชน์เยอะแยะเรื่องของโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจนะลดลดเรื่องของการเต้นผิดจังหวะของหัวใจนะคะลดเรื่องของระดับไตรกลีเซอไรด์ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้มีการขยายหลอดเลือดด้วย
ค่ะ ถ้าเทียบกันดีกว่าเนื้อหมูติดมันเยอะเลยพูดถึงก็กินสลับกันก็ได้ถ้าเราแบบ
ใช่ค่ะ ก็แนะนำให้ปลา
เราเรางดหมูยังไม่ได้
นะคะ
ผมว่าเพิ่มความหลากหลายในมื้อในในอาหารของเราในแต่ละอาทิตย์ดีกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่แต่ปลาหมดไปเลยก็ไม่โอเคเพราะ
ก็เดี๋ยวเบื่อ
อืม
อาจจะไม่ไม่พอเช่นบางอย่างในเนื้อสัตว์เนื้อแดงก็จะมีประโยชน์อยู่
อ่า
ครับผมก็ต้องกินให้หลากหลายแหละครับสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะ
จ้ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับที่เอ่ออย่างที่บอกไว้แป้งอ่ะเราเท่าเดิมนะครับได้ให้ได้ความเหนียวเนาะแต่ส่วนที่เราเพิ่มขึ้นก็คือผักอันเนี้ยอย่างที่เห็นเนี่ยครับเราเพิ่มผักมากขึ้นนะฮะแล้วก็เอ่อที่เห็นว่าผมใช้เป็นเห็ดสดเนี่ยก็คิดว่าของสดเนี่ยน่าจะต้องมีวิตามินมากกว่า
ค่ะ
จ้ะ
แน่นอนนะครับก็เปลี่ยนไปแล้วก็ส่วนตัวน้ำซุปซึ่งปกติเนี่ยก็ที่รู้กันคือใส่น้ำตาลเพิ่มไม่หวาน
ครับ
วันนี้เราเอากระหล่ำเหมือนเดิมที่เราที่เราเคยใช้เอากระหล่ำมาต้ม
อ่า ก็จะมีความ
ให้มันมีความ
มามาทำเป็นซุป
หวาน
หวานมากยิ่งขึ้น
เอ๊ะเป็นซุปจากวันนั้นหรือเปล่าวะแล้วก็ฟรีซไว้ที่เจ๊ฟังทำ
ไม่ใช่เพิ่งทำใหม่วันนี้ฮะ
อ
อันนี้ในืนี้จะมีแค่กะหล่ำกับน้ำสองอย่าง
ม
เดี๋ยวนี้ซื้อได้นะครับน้ำซุปเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบน้ำซุปจากการทำไก่อะไรเงี้ยได้เหมือนกันมันก็ไม่ได้มีผงชูรสอะไรหรือถ้าเรา
อ่า ค่ะ ทำเองอยากทำเอง
เกิดทำไก่ฉีกที่บ้านหรือต้มอะไรข้าวมันไก่อะไรเงี้ยมันมีน้ำอย่างนี้อยู่เราเอามาใส่กระหล่ำเพิ่มหรือใส่กระเทียมเพิ่มก็ได้
อ๋อ
คือน้ำต้มไก่บวกกะหล่ำเพิ่ม
บวกใส่ผักเพิ่ม
แล้วก็มีกระเทียมหรือว่าจะใส่เอ่อใส่สามเกลือก็ได้ครับใส่รากผักชีใส่พริกไทยด้วย
กระเทียมนิดนึงก็ปรุงกันเองตามความชอบ อ่าก็ปรับ
แล้วแต่เรา
ก็ได้
ตามความชอบ
เลย
ใช่ครับ
เห็นเชฟเปลี่ยนวัตถุดิบแล้ว ลดปริมาณเครื่องปรุง ลดน้ำมัน ลดแป้ง และเพิ่มสิ่งที่มีประโยชน์เข้ามา คือเส้นข้าวกล้องและเนื้อปลา ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาแล้ว มาลุ้นกันดีกว่าว่าเชฟฟางจะทำออกมาเป็นยังไงครับ
เริ่มเลยครับเดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนหั่นเตรียมก่อนนะฮะ
หั่นเตรียม
หั่นเตรียมครับก็กระเทียมก่อนเลยอันนี้ผมก็ใช้ที่ขูดแล้วกันนะครับจะ
เตรียมกระเทียม
ค่ะ
ได้รวดเร็ว
อันนี้แทนการสับ
ซึ่งจริงๆเราก็คือต้องสับ
ใช่ครับ สับก็ได้ครับ
กึบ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  ขูดไปเลยเวลารู้รอดเนาะ
แล้วแต่ครับก็ขูดเลย เดี๋ยวเราจะเตรียมพวกผักก่อนนะครับ
เออแต่ว่าปลาเนี่ยกินคุณมีแต่ประโยชน์มากมายนะปลา
ผมว่าที่ผมชอบที่สุดคือมันย่อยง่าย
เนาะ
ใช่ครับกินเข้าไปแล้วตื่นเช้ามาสบายท้องเลยสมมุติถ้าเกิดกินเนื้อขึ้นมาก็ทานพวกมะละกอหรือว่าทานสับปะรดควบคู่ไปก็จะช่วยย่อยได้
ช่วยไปย่อยหน่อย แต่ถ้าปลามันจะสบายท้องหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
พี่ฟางแครอทไม่ต้องใส่เยอะหรอกเนาะ
ไม่ชอบ <laughs> ได้ด้วยเหรอ
ไม่แต่ถ้าต้มแล้วมันก็โอเคนะแต่ถ้ากินสดมันจะกลิ่นมันแรงกลิ่นมันแรง
มันต้องเปื่อยมาก
อ่ะอันนี้นะครับที่ผมบอกว่าผมจะหั่นให้มันเป็น
ๆเต่า
อ๋อหั่นเล็กเลยเหรอคะ
ซุปง่ายๆหั่นเป็นแผ่นเล็กๆเลยครับ
อ๋ออันนี้สำหรับคุณอ้นโดยเฉพาะเลยนะคะ
เอาผักที่หั่นแล้ว
วางไว้เหรอ
มารวมไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาอันต่อไป
อันต่อไปเอาอะไรจ๊ะ
อันต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสไลด์เห็ดกันครับครับอันนี้ใช้เห็ดสดอย่างที่บอกไปว่าของสดก็มีวิตามินเยอะกว่าเนาะเห็ดนี่เราก็หั่นสไลด์ครับ ใช้แค่นี้ครับอันนี้เห็ดนะครับเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้คะน้าเดี๋ยวเราใช้สักประมาณสามต้นนะครับนี่คือคะน้าฮ่องกงนะก็จะเป็นคะน้าที่มีรสสัมผัสอร่อยส่วนส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะแข็งแข็งไหมครับเรายังสามารถ
อ๋อตัดทิ้งไป
เอาออก
ที่จะ
อ๋อ
ปอกได้นะครับให้มันเห็นสีขาวๆครับมันก็จะ
แล้วก็กินได้
ส่วนไฟเบอร์ข้างนอกนี่มันก็จะออกไปสวยงามฮะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้
ค่ะ
อ่อนๆเนาะ
เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปไปลวกนะครับ ตอนนี้ทุกอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเหลือหั่นปลานะครับก็
เรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องหั่นเหรอคะเอาอย่างนี้เลย
อันนี้เราลวกทั้งทั้งอันอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวลงไปในจานก็
อ้าวเหรอ
ผัดขึ้นมาเสร็จแล้วค่อยหั่นให้สวยงามก็ได้
อ๋อ
นะครับมันจะได้
อ๋อ
ถ้าเราทำชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับมันจะได้จัดการกับมันง่ายหน่อยนะครับแครอทเราผัดลงกระทะได้เลยครับเพราะว่าชิ้นมันเล็กมาก
ปลาเราไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะเราสดสด
ปลาเราแค่เกลือพริกไทยครับแล้วก็ใส่ไอตัวน้ำมันนิดหน่อย
เกลือพริกไทยนิดนึง
ไม่งั้นต้องเสียเปล่า
เวลาหั่นหั่นทางนี้เพราะว่าเนี่ยจะได้ทั้งส่วนพุงนะครับแล้วก็ส่วนกลางแล้ว
พุง
สามส่วน
ก็ส่วนข้างบนเลยก็คือจะเป็นหลายๆอันหลายๆรสสัมผัสนะครับ วางไว้อ่ะนี่เดี๋ยวเราเตรียมไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาถึงส่วนทำตัวน้ำละ
จ้ะ ค่ะ
ตัวน้ำทำซอสเนาะ
อ่าฮะ
นี่ต้องหมักอะไรก่อนไหมคะหรือยังไม่ต้อง
อันนี้เดี๋ยวค่อยทำครับใส่น้ำมันเกลือพริกไทยครับอ่าผักนี่นิดหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องไปผัดต่อไม่จำเป็นจะต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะครับ เอามา ให้มันหายร้อนฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกต่อไป อันนี้ถ้าเราต้มอันนี้เป็นน้ำใส่ใส่เกลือนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ผักเขียวเนี่ยมันสีสดสวยงาม
อ๋ออันนี้ต้องใส่เกลือนิดนึง
สด
ใช่ครับ เราเริ่มทำตัวน้ำในนี้เลยนะครับก็ตั้งไฟไม่ต้องแรงมากนะครับไฟกลางเบา
เออขอดูวิธีทำซอสหน่อย
เดี๋ยวเราจะผัดไอตัวนี้ก่อนแครอทนะฮะใส่น้ำมันนิดนึงครับอันนี้ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนมากนะครับเพราะว่าเราจะค่อยๆผัดให้มันนิ่มนะครับ
จ้ะ อ๋อ
ใส่ผักก่อนแล้วกระเทียมไหมคะกระเทียมยัง
ใส่ผักก่อนเลย กระเทียมค่อยตามเพราะว่าเราขูดแล้วกระเทียมมันเล็กมากแล้วถ้ากระเทียมใหญ่เนี่ยก็
อันนี้ผักอย่างเดียว
ก็ใส่เลย
ใส่เร็วกว่าใส่เร็วขึ้นเอ่อขั้นตอนนะครับเดี๋ยวเราจะผัดผักก่อนผัดผักเสร็จใส่กระเทียมเข้าไปใช่ไหมฮะมีเห็ดด้วยตัวเห็ดเราก็จะผัดไปด้วย
อืม
พอผัดเห็ดเสร็จปั๊บใส่น้ำสต๊อกเข้าไปปรุงรสชาติแล้วคราวนี้ก็ทำเหนียวละเรียบร้อย
เหนียวเลยเสร็จเลยอ่ะ
เสร็จแล้วครับ
อ้าวเส้นยังไม่ลวกตายแล้วใจไม่ดีเลย
ผัดเห็ดเนี่ยใช้เวลาประมาณประมาณหนึ่งนาทีเองครับไม่นานนะครับ
อ่า จ้ะ
นั้นเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมเข้าไปได้เลย
กระเทียมเลย
เดี๋ยวต้องมีที่ขูดไง
เนาะ
กระเทียมโดนไฟแป๊บเดียวนะครับด้วยความที่เราขูดเนาะ
ว่าเลย
นั้นเนี่ยเราก็ จะใส่นี้แล้วครับใส่น้ำสต๊อก
นี่ไง สต๊อกเลย
ก็ผมแนะนำว่า
ประมาณเท่าไหร่คะ
อย่าใส่เยอะมากครับให้พอทุ่มๆเพราะว่าไม่งั้นเนี่ย รสชาติมันรสชาติของผักของเห็ดมันจะไม่เข้มข้น
อ๋อเหรอ
ครับ พริกไทย ราดหน้าต้องพริกไทยเยอะๆนิดนึงนะครับพริกไทยขาว
นี่พี่ฟาง
อ่าแล้วก็
นี่อะไรคะ
น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับจะเลือกเป็นโลโซเดียมเป็นซีอิ๊วขาวอะไรก็ก็ได้นะ
แล้วแต่เลย
แล้วแต่เลยครับแล้วก็อันนี้เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
เจียวเจียว
เอ๊ะเราก็ดูว่าเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยมันก็ดูนัวหมดแล้วเนาะทำไมตามร้านเขายังจะต้องใส่ฟริงอีกเนาะ
ผมว่ามันก็ทำให้เข้มข้นขึ้นเพราะว่าคนไทยส่วนมากน่าจะติดทานรสจัด
อืม
ใช่ไหมฮะ
ก็จริง
อ่ะลวกเส้นได้แล้วนะครับ
Angel hair จ้ะ
นี่ครับ
แป๊บเดียวใช่ไหมคะไม่ต้องนาน
ไม่นานเลยครับเส้นหมี่ปึ๊บ ลวกแป๊บเดียวนะครับมันยังร้อนอยู่นะเดี๋ยวมันก็จะไปสุกต่อเองปิดเลยครับคุณหมอ
ปิดเลยไหมคะปิดเลยเนาะ
อ่าเดี๋ยวเราก็ต้องเอาเส้นมาผัดนิดนึงนะครับผัดไอตัวผักอันนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ซีอิ๊วในอันนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวกระทะเราก็จะเลอะ
เส้นยังไงก็ต้องผัดเนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยว
ไม่สามารถเอามาราดได้เลย
ชิมรสชาติน้ำครับถ้ารสชาติได้แล้วเดี๋ยวเราก็ทำเหนียวได้เลยนะฮะ เจ้มจนนี่
น้ำครับน้ำน้ำส้มสายชูครับ อันนี้แป้งอย่างเดียว
ใช่ครับวันนี้แป้งอย่างเดียว
ไม่ได้ผสม
แป้งมัน
แป้งมันสำปะหลังใช้แป้งข้าวโพดก็ได้แป้งเท้าเยมม่อมก็ได้แป้งมันฮ่องกง
มีอะไรบ้าง
ความเหนียวกะเอาใช่ไหมคะ
ก็ได้ครับ ใช่ความเหนียวกะเอาครับแต่ว่าเวลาใส่ให้เหนียวเนี่ยต้องรอให้มันเดือดกลับมาอีกรอบนึงก่อนนะครับเพราะว่าแป้งมันสุกเต็มที่ตอนที่มันเดือดเดี๋ยวใส่ไปตรงกลางนะครับแล้วก็ ค่อยๆคน แต่เดี๋ยวเวลาพวกนี้มันเหนียวแล้วเดี๋ยวมันจะคลายตัวนิดนึงนะครับผมจะทำให้มันเหนียวมากกว่าปกติ
ค่ะ
เหนียว
ไว้นิดนึง
อ๋อเผื่อ
หน่อย
อันนี้เราปิดได้เลยนะครับ
ไว้เผื่อไว้ ปิดไฟได้เลย
อันนี้ร้อนละเราใส่น้ำมันนะครับเดี๋ยวจะผัดเส้นกันนะครับกับซีอิ๊วดำเนาะ
ชื่อรามเลย
เอ่อเรื่องผัดเส้นเนี่ยครับก็สำหรับใครที่ห่วงเรื่องสุขภาพมากๆ
ค่ะ
ครับ
ไม่อยากจะให้มีการผัดไม่อยากให้มีซีอิ๊วก็สามารถข้าม step นี้ไปได้แต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็จะไม่มีเส้นที่หอมเหมือน
ก็หมายว่าเอาน้ำแล้วก็ราดเส้นเลยจบ
ทั่วไป ใช่สามารถ
เออมันก็คืออย่างนี้เลยเออมันจะอร่อยอะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ก็เพื่อสุขภาพอีกแบบหนึ่งเอาแบบว่าเอาแบบเพื่อสุขภาพสุดๆก็
ไม่ อ๋ออีกสไตล์หนึ่ง
เหมือนแนะนำแนะนำคนที่ต้องหลีกเลี่ยงจริงๆแต่อยากทานเมนูนี้ผมคิดว่าก็ไปทางนี้ได้
ไม่ผัด อ่า ใช่ใช่
จ้ะ
อันนี้ก็เคลือบน้ำมันแล้วก็เทกลับมา
นี่
อ๋อ
ได้นะฮะ
มีเทน้ำมันออกนะคะ
มีมีน้อยมีน้อย
พี่พลอยที่เราไปทอดน้ำปลา
สีสวยเลยนะครับเพราะว่ามีสีข้าวกล้องด้วย อ่ะปิดครับเดี๋ยวนี้ออกมาพักนะฮะ
อ่ะ นี่แบบพร้อมเสิร์ฟ
ร้อนแล้วนะครับเอามาใส่เลย
ใส่ปุ๊กปัก
นี่ก็ถือว่าเป็นการย่างกระทะไปครับ
ใส่เกลือนิดนึง
โอ้
ของฝรั่งครับ
ของฝรั่งอ่ะ ฟาง โอ้โหเป็นการผัดผักที่แบบประณีตมาก
ทำทีละอันสามต้น
สามต้นน่ารักใช้แค่นี้
สามต้นครับ ครับแค่ใจแค่นี้ครับทีละสามต้น
แต่ถ้าฟังอยู่บ้านฟังจะทำอีกแบบหนึ่งนะไม่ต้องแบบ
ทุกอย่างจะรวมกันในหม้อเดียวที่เดียวเลย
ใช่ <laughs> พี่ก็ว่า
อันนี้เสิร์ฟเลย
อันนี้วางได้เลยครับเพราะเดี๋ยวจะมีน้ำมีปลานี่ฮะเอาใส่อันเดียวก็อยู่แล้วนี่ฮะอีกสองอันไม่เอาแล้วนะครับ
อ๋อน่าจะวางเสิร์ฟ เอาดิพี่ฟางอุตส่าห์ทำ
ใส่เลยแล้วเพิ่มผักเพิ่มผักเพิ่มผัก
เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว
อ่าเผื่อเพิ่มเผื่อเพิ่ม
เผื่อเพิ่มอ่า
โอ้ย
อ่ะปลาครับเอาหนังลงก่อนนะครับ
หนังลง
ทุกปลาครับเอาหนังลงก่อนหมด
หนังลงหมด เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมัน
เราจะทำให้หนังปลาสวยครับถ้ามันไม่โดนความร้อนเนี่ยมันจะไม่ทานทานไม่อร่อยฮะเด้งๆแบบบางทีก็เหนียวเกินไป
เร็วกว่า
เราต้องใช้ไฟ
โอ้นางงอนางงอคุณแม่
ต้องเนี่ยต้องเราต้องใช้อันนี้มากดครับ
แต่แซลมอนไม่เห็นเป็นเลยนะ
แต่ปลาพอนี้เสร็จก็จะลงจานเลยใช่ไหมเราไม่เอามาในนี้
ใช่ครับ ไม่มาแล้วครับ
อืม
ไฟแรงแล้วกันนะ
เฮ้ยทำไมนางงออ่ะฟาง
ทำไมมันโหดอ่ะ
แต่แซลมอนไม่งอนะ เนาะ
ตัวนี้น่าจะกล้ามเนื้อแข็งกล้ามเนื้อแข็งแรง
หรือมันแน่นป่ะ เนื้อมันแน่นเนื้อมัน
เขาแบบ
ใช่น่า
แน่น
ก็
จะเป็นนักกล้ามมาก่อน
ตายในฟิตเนส
ได้ได้นิดนึงฮะ
ใช่
กำลังกำลังออกกำลังส่วนครีบด้านข้างอยู่ฮะ
เดี๋ยวก็ฟิ วโดน
โดนจับ
โดนจับไปเรื่อย
ค่อยๆละเริ่มเริ่มยอมแล้วนะครับ
อ๋อเริ่มยอม
ๆอืมพ่ายแพ้
ทำปลาชิ้นหนาๆเราก็ใช้ไฟ
แรงหน่อย
เบานิดนึงครับ
อ้าวเบา
ค่อยๆ
เดี๋ยวไหม้ใช่ไหมเดี๋ยวไหม้
ทำให้หนังมันสุกไปเรื่อยๆนะครับไม่งั้นมันจะไหม้ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าถ้าแบบจะรักสุขภาพจริงๆก็ลวกไปเลยเนาะ
ลวกมานึ่งได้ไหม
ลวกเป็นแบบว่าลวกนึ่งไม่ต้องเอาน้ำมันนึ่งได้ไหม
นึ่ง นึ่งได้ครับเป็นผมผมชอบนึ่งมากกว่าเพราะว่าลวกมันจะทำให้น้ำอร่อยของมันออกไปด้วย
เออเนาะ
ยกเว้นว่าจะเป็นอ่ะสมมุติเป็นอย่างเงี้ยฮะเป็นน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยเราเอาไปต้มข้างในนั้นก็ได้มันก็จะทำให้ความอร่อยมันลงไปในซอสด้วย
อ่า ใส่ไปเลย อ่าเพราะน้ำเนิ้มก็อยู่ในนี้ด้วยอ่ะมันก็อีกแบบหนึ่งถ้าไม่อยากมา
อืมแล้วแต่
มีหลายทางเลือกครับ
ทีแบบนี้ อ๋อแป๊บเดียวเหรอคะ
แป๊บเดียวครับเพราะเดี๋ยวเราให้สุกจากข้างล่างขึ้นมาคุณหมอ
อ๋อ
ส่วนมากมันจะเป็นแค่ข้างๆนี่แหละครับที่ไม่โดนความร้อน
อ๋อที่มันอ๋อ
อ่าคราวนี้ก็รอให้สุกแล้ว
จากนั้น
นี่ครับก็หนังที่เราค่อยๆใช้ไฟเบานะครับก็ได้เอาสีประมาณนี้น้ำตาลทอง
ได้ละเกือบได้ละ
โอ้ยสวย
นะครับแล้วคราวนี้เราก็รอให้ปลาสุก เวลาปลาสุกมันก็เนี่ยครับสังเกตได้ง่ายๆว่าเนื้อตรงส่วนที่มันโดนความร้อนช้าที่สุดเนี่ยมันจะเริ่มแยกออกจากกันนั่นก็คือสุกแล้ว
จ้ะ
หรือ จะพลิกออกมาแล้วเอามีดหั่นดูข้างในเลยก็ได้ครับเพื่อความชัวร์เมื่อกี้ที่คุณหมอถามครับว่าไอ้ตัวน้ำถ้ามันเหนียวเกินไปทำยังไง
ค่ะ อืม
เนี่ยมันทิ้งไว้แล้วมันก็ความร้อนมันทำให้น้ำระเหยใช่ไหมครับ
อืม มันก็เหนียว
จ้ะ
เราก็ใส่น้ำเพิ่มไว้ได้เลยนะครับ ค่อยๆใส่น้ำครับแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเข้ากันให้ได้ความเหนียวที่เราต้องการอ่าอันนี้นะครับคือความเหนียวที่เราต้องการเนาะประมาณนี้
สวยงาม
ปลาก็เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวลองดูกันก่อน ว่าได้หรือยัง
อืม
ปลาเสร็จแล้วนะครับ
เรียบร้อย
นี่
น่ารับประทาน
ย้ายมาครับวาง
โอ้ยอันนี้ก็คือว่ารับประทานคนเดียวเนาะ
อืม
แล้วก็น้ำราดแนะนำว่าให้ราดน้ำแล้วก็ทานเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลามันจะนิ่มนะฮะ
น้ำราด อ้าวงั้นเราก็ต้องไม่ช่วงหน้าแล้วล่ะเราต้องชิมกันในใช่ไหม
กินตอนนี้เลย
แต่มันจะไม่อร่อยใช่ไหมื
อ ม
อ่าเท่านี้ครับน้ำก็ค่อยเติมเอาก็ได้นะครับอันนี้ก็คือราดหน้าปลากระพงคร
อ่า เสร็จแลั้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันนะคะว่า
บ
ราดหน้าปลากระพงเนี่ย Cook it Better แล้วรสชาติจะเป็นยังไงค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูราดหน้าปลากระพง ราดหน้าแบบ Cook it Better ดูแค่หน้าตาก็ดูจะเป็นเมนูที่ดีต่อสุขภาพมากแน่ๆ อดใจไม่ไหวแล้ว เราไปชิมกันเลยครับ
ถึงเวลาที่เราจะต้องมาชิมราดหน้าปลากระพงของเชฟฟางแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะชิมแบบ
ค่ะ
Cook it Better เราต้องชิมแบบทั่วไปก่อน
ก็ไปก่อนใช่
ทั่วไปร้านแถวนี้
คุณหมอบอกขอน้อยนิดเดียวน้อย
อ่านิดเดียว
เชฟฟางกับ
มาก
พอ
เชฟหมออ่ะเชฟหมอเชฟฟางกับคุณหมออาจจะ อาจจะชอบนะ คุณหมอว่าไงคุณหมอพูดก่อนเลย
อืมก็หวานไปจริงๆหวานไปจริงๆแต่ว่าเส้นเขาหอมนะ
ใช่ไหมคะโอ๊ยไม่ได้เมาใช่ไหม อ้าวให้หมอ
เส้นหอมเพราะว่าเขาไปผัดก่อน
อันนี้ผมว่าจริงๆเป็นหวานตามร้านปกติเลย
หรอ
อ๋อเชื่อว่าปกติ
นะฮะปกติร้าน
คือมันต้องหวานเพื่อปรุงใช่ไหม
ผมว่าราดหน้าหวานๆอร่อยจริงๆแล้วมันก็อร่อยจริงๆแต่น้ำตาลเยอะครับกว่าจะมันกว่าจะหวานได้ขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวชิมอัน
หรอ
ของเชฟไม่นับบางคนใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนะ
นี้นะฮะ
โอ้ใช่
ปลากระพง
ปลาจุยซี่มากใช่ไหม
นิ่มมากนิ่มมากนี่ เดี๋ยวเอาเส้นนะคุณหมอ
รอชิมของเชฟฟางเลยเลย เชฟฟางนี่เหมือนเป็นราดหน้ามาจากแบบภัตตาคารอะ ปลาเนาะ อ่ะชิมคุณหมอคะเป็นยังไงคะ มาชิม
อร่อย
ปลาสุกกำลังดีครับสุกกำลังดี
ชิมปลาก็อร่อยแล้วอะ
เชฟฟางเนี่ยนะเป็นคนที่ ทุกครั้งที่มา Cook it Better เนี่ยต่อให้ Cook it Better ยังไงก็ยังเข้มข้นรสชาติแบบเข้มข้นอร่อย
ใช่อร่อยอร่อย
ไม่ได้สอพลอนะนี่พูดจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
<laughs> แกล้ง
แครอทนิ่มกำลังดีครับ
เนี่ย
เนี่ย
พี่เนาะหืม
สุกแล้วกินได้ใช่ไหมสุกแล้วแครอทกินได้เลย
ค่ะ ได้ค่ะถ้าอย่างนี้ได้
อืมอย่างนี้แบบกำลังนิ่มดีเลย
อ่ะในเมื่อเชฟฟางบอกว่าอันเนี้ยมันจะต้องหวานทำไมทีของตัวเองไม่เห็นต้องหวานเลย
ผมว่ามันไปเข้มข้นที่รสชาติอื่นได้
อ่า
อืมแต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ราดหน้าปกติแล้วคนจะชอบปรุงสามรส
อืม
ขึ้นไปอาจจะมีเผ็ดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องเข้มข้นในแบบของเขาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าจริงๆที่ที่เราทำกันก็ง่ายมาก
อืม เส้นก็อร่อยด้วยอืม
ค่ะ ใช่
ๆเส้นเส้นดีนะครับไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเส้นสุขภาพหรืออะไร
คุณหมอ เนาะ
ใช่
เลย
ไม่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 
ใช่ใช่
ฮะ
รู้สึกว่าอยากกินอีกอ่ะตอนนี้ในระหว่างที่คุณหมอพูดไปก็อยากกินต่ออีก
อืม คุณเอ่อพี่พี่อ้นครับเปลี่ยนจานเลยไหมพี่
ใช่
<laughs> คุณหมอค่ะ
อ่ะ
ให้คุณหมอให้ความรู้เราดีกว่า
ค่ะ เอาเนื้อปลาก่อน
<laughs> ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเนื้อปลานี่แบบอร่อยมากนิ่มมากแต่ว่าต้องต้องปลาดีด้วยเนาะเนื้อปลากระพงวัน
ครับ
ใช่
นี้ก็เปลี่ยนจากหมูทั่วไปมาเป็นเนื้อปลากระพงนะคะสิ่งที่เราบอกว่า คือเนื้อแดงกับเนื้อขาว
ครับ
เนื้อแดงกินมากๆก็ไม่ดีนะคะปรับมาเป็นเนื้อขาวบ้างเนื้อขาวก็คืออย่างเช่นเนื้อปลาเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของไขมันที่น้อยกว่านะคะเนื้อแดงแล้วก็ดีต่อสุขภาพหัวใจการกินเนื้อแดงเนี่ยก็จะมีไขมันที่เยอะ
ไม่ดี ค่ะ
เรากินเนื้อแดงทุกวันทุกวันไม่ดีแน่นอนก็จะมีเรื่องของความเสี่ยงต่อโรคหัวใจเพราะฉะนั้นให้สลับ
อืม
ก็ครึ่งครึ่งก็ได้นะคะหรือว่าเนื้อแดงสักอาทิตย์นึงสักสองสามครั้งก็ได้ไม่ใช่กินทุกวันนะแต่เนื้อแดงก็มีข้อดีอยู่ก็คือมันมีธาตุเหล็กมีสังกะสีนะคะเพราะว่าหมอหมอเคยเจอคนที่ไม่กินเนื้อเลยเนี่ย
อ่า จะได้ไม่จำเจ
มาถึงตรวจซีดนะ
อ๋อซีด
ขาด
อืม
ด้วยอืม
ธาตุเหล็กอืมเพราะนั้นมันก็แต่ละอันก็มีข้อดีข้อเสียเพราะนั้นเราก็เอาให้มัน
พอดีพอดี
balance ไป
จริงๆปลาก็มีเนื้อแดงนะครับปลาทูน่ามากุโร่
อ่ะก็มีใช่
อ๋อมา
ก็
ค่ะ
กุโระ
ก็แดงเหมือนกันอันนั้นก็คือสีแดงก็คือมีธาตุเหล็กเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
นะครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งนะคะเนื้อปลากระพงเนี่ยก็จะมีที่เราพูดไปแล้วตอนแรกคือเนื้อปลาก็จะมีกรดไขมันที่ดีอย่างเช่นเราได้ยินเรื่องของโอเมก้าสามก็จะมีเรื่องของ ดี เอช เอ อี พี เอ นะคะก็ถ้ากินอย่างที่บอกร้อยกรัมอันนี้วันนี้วันนี้เชฟหั่นมาร้อยกว่าๆใช่ไหมคะ
ครับ
นั้นแค่ร้อยกรัมต่อวันเนี่ยก็เพียงพอที่จะได้กรดไขมันประมาณสักสองร้อยมิลลิกรัมซึ่งเพียงพอต่อวันละนะคะก็พอละนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเชฟเปลี่ยนจากทอด ก็เอาเป็นน้อยๆใช้จี่แทนใช้น้ำมันน้อยๆก็จะลดปริมาณเรื่องของ
อืม อืมอร่อย
น้ำมันลงแล้วก็ทำให้เนื้อปลาดีด้วยเส้นที่เปลี่ยนจากเส้นขาวเป็นเส้นข้าวกล้องก็จะมีเรื่องของไฟเบอร์เยอะมีดัชนีน้ำตาลน้อยหมายถึงว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำตาลจะขึ้นช้าๆก็เหมาะกับคนที่เป็นเบาหวานหรือต้องการจะควบคุมน้ำตาลนะคะแล้วก็วันนี้เรากินแบบไม่ปรุง
เส้นข้าวกล้อง ค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกคืออีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ราดหน้ามันไม่ดีคือบางคนก็
ไม่ต้องปรุงเลย
น้ำตาลด้วยน้ำปลาด้วยน้ำส้มด้วยนะคะ
ปรุงเยอะ
เพราะฉะนั้นเราถ้ากินแบบไม่ปรุงเนี่ยก็แน่นอนก็จะดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของผักเชฟก็เพิ่มผักอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มสัดส่วนของผักที่มากขึ้นก็จะทำให้มีไฟเบอร์เยอะขึ้นด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะสรุปว่าดีเนาะ
ดีแล้วก็อร่อยด้วยคืออ้นจะไม่ค่อยชอบทานเส้นหมี่แบบนี้ค่ะแต่พอคือชอบทานเส้นใหญ่ชอบกินเส้นใหญ่แต่พอมาเป็นหมี่อย่างเงี้ยอ้าวก็ไม่ก็ไม่เลวไม่อยากจะหยุดเลยอะแต่ว่าต้องหยุดว่าต้องคุยเชฟฟางให้พูดถึงเมนูนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า เดี๋ยวปิดจบเดี๋ยวหลังรายการเอาอีกรอบหนึ่งก็ได้
เอาอีกรอบหนึ่งอ่ะเป็นยังไง
ค่ะอ่ะเชฟพูดก่อน
ก็เมนูนี้ก็เอาราดหน้าธรรมดาเนี่ยครับมาเปลี่ยนของที่มันดีต่อสุขภาพใส่เข้าไป
ค่ะ
แล้วก็เรื่องความหวานซึ่งเป็นจุดเด่นของตัวราดหน้าเนี่ยผมก็ใส่ความหวานจากผักเข้าไปแทนแล้วก็มีผักเพิ่มขึ้นอย่างเช่นแครอทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำให้ทานง่าย
ค่ะ
อืม
ก็ดีต่อสุขภาพแน่นอนแล้วรสชาติก็ยังเข้มข้นอยู่ครับ
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่
ฮะ
ถ้าเราทำแบบนี้เนาะ
ค่ะก็จะเห็นว่าในหลายตอนของเราจริงๆเราอาจจะไม่ได้ปรับเยอะไม่ได้เปลี่ยนเยอะเลยแต่ว่าบางอย่างเราลดปริมาณลงเช่นเชฟก็พยายามตัดเค็มลงตัดรสหวานลงใช้น้ำมันลดลงหรือว่าเครื่องปรุงทั้งหลายก็ก็ต้องอาจจะไม่ถูกใจคุณอ้นเช่นเค็มน้อยลงนิดนึง
ค่ะ อืม อืม
เมื่อกี้มีกากเลือด
รสจัดน้อยลง
ออกมานิดนึง
เลือดไหลออกจมูกกับปาก
อ่ะแค่นี้ก็ดีต่อสุขภาพแล้ว
เมนูราดหน้าแบบ Cook it Better จานนี้ได้ประโยชน์จากสารอาหารมากมาย มีโอเมก้า สาม ที่ดีต่อระบบประสาทและหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์จากเส้นข้าวกล้อง น้ำราดหน้าก็ลดแป้งและเครื่องปรุงลง เป็นเมนูที่ถูกเปลี่ยนให้ดีขึ้นมากจริงๆครับ
อ้าวแต่อย่างน้อยๆนะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะถ้าเราได้ดูรายการ
ครับ
Cook It Better by RAMA Channel เนี่ยนะคะเพราะว่าอย่างอ้นเนี่ยตอนแรกอ้นก็แบบต่อต้านนิดหน่อยแต่พอได้ทำมาเรื่อยๆเนี่ยมันคือมันไม่ใช่เรื่องยากอะมันแค่ลดจากที่เราเข้มข้นมากๆอะแค่ลดคือตอนแรกนึกว่าจะพลิกเลยมันไม่ใช่ขนาดนั้นและที่สำคัญที่ชอบมากๆเลยพอเราดูปั๊บเราสามารถทำกินเองที่บ้านแบบง่ายๆไม่ต้องไปไปซื้อข้างนอกแล้วเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อ่า ใช่ ใช่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นดูรายการของเรารับรองว่ามีประโยชน์แน่นอนวันนี้เดี๋ยวขอไปตะบี้ตะบมเพราะว่าปลายังเหลืออีกสองชิ้นน่ะนะจ๊ะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะ <laughs> เราสามคนขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปชิมราดหน้าต่อพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีคร
ะ
ะ
ับ